Honda MSX เครื่องยนต์มีเสียงดังแก๊กๆนะครับผมดังเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมเดี๋ยวมา ฟังเสียงกันนะครับก่อนอื่นเราต้องเช็คน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันอยู่ ในระดับหรือเปล่านะครับผม ครับตัวนี้น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับผม เสียงดังแบบนี้ขับต่อไปได้หรือเปล่านะครับหรือว่าต้อง จอดเช็คจอดซ่อมนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์ดังประมาณนี้นะครับผม ก็แก๊กก็แก๊กแบบนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเสียงโซ่ราวลิ้นนะครับ และก็พวกลูกยางกลิ้งโซ่ตัวล่างลูกยางกดโซ่นะครับ และลูกยางกลิ้งโซ่ตัวกลางนะครับผมที่มันสึกหรอนะครับผม แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับผม ถ้าเราใช้งานต่อไปได้ไหมครับได้ครับแต่ว่านานๆไปนะครับ เสื้อสูบตัวนี้จะทะลุนะครับเพราะว่าโซ่ราวลิ้นมันจะตีใส่ผนังเสื้อสูบทำให้น้ำมันเครื่องรั่วนะครับผมก็ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับผมอย่าฝืนใช้งานต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่ซ่อมมันจะกลายเป็นเสียเงินเยอะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม นี่นะครับ ทำให้มีเสียงดังแก๊กๆนะครับตัวนี้